สวัสดีครับ มีกรณีคำถามเข้ามานะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 แล้วเป็นกลุ่มผู้ใช้งานเฟส 1 เฟส 2 เดิม แต่ได้ลบแอปเป๋าตังไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ใช้นานนะครับ วันนี้จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังใหม่นะครับ เพื่อให้ข้อมูลนะครับการเป็นคนเฟสเดิมนั้นกลับมา เพื่อที่จะสามารถนำไปกดนะครับลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับในเฟส 3 ต่อเนื่องนะครับ แน่นอนครับท่านจะต้องลงทะเบียนใหม่เช่นเดียวกันกับคนอื่นๆนะครับ แต่แอปเป๋าตังของท่านจะพิเศษเพราะว่าเคยเป็นคนเฟสเก่ามาแล้ว แอปเป๋าตังจะมีฐานข้อมูลเดิม ทีนี้มีบางท่านครับ มีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วตั้งแต่สมัยเฟส 1 เฟส 2 ตอนนี้มาเฟส 3 ได้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่ นะครับ มีคำถามว่า เบอร์ใหม่จะยังสามารถใช้ได้หรือไม่นะครับกับแอปเป๋าตังที่ดาวน์โหลดติดตั้งมาใหม่นะครับ ทางเว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะครับได้มีการตอบคำถามในประเด็นนี้ในหัวข้อคำถามคำตอบไว้นะครับ ซึ่งสามารถเข้าไป ดูได้นะครับ คำตอบของโครงการก็คือว่า ท่านยังสามารถดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังลงในมือถือเบอร์ใหม่ได้นะครับ แต่เวลาที่ถึงขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะครับ เนื่องจากว่าท่านดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังใหม่ท่านก็ต้องยืนยันตัวตนใหม่ใช่ไหมครับ ในขั้นตอนการยืนยันตัวตนนั้นแอปเป๋าตังจะส่ง OTP ไปที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมในสมัยที่ท่านผูกบัญชี G Wallet แอปเป๋าตังตอนเฟส 1 เฟส 2นะครับ ฉะนั้นท่านก็ต้องมีเบอร์มือถือเบอร์เดิมเอาไว้รับ OTP เพื่อเอา OTP นั้นมากรอกเพื่อยืนยันตัวตนในรอบนี้นะครับในการดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังใหม่ในรอบนี้นะครับ แต่ถ้าเบอร์นั้นไม่อยู่แล้ว เช่นท่านปิดเบอร์ไปแล้วนะครับ เบอร์นั้นยกเลิกไปแล้ว วิธีแก้ก็คือว่าท่านจะต้องเลือกการยืนยันตัวตนด้วยกรุงไทยเน็กนะครับในกรณีที่ท่านมีแอปกรุงไทยเน็กนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านไม่ใช่ลูกค้าธนาคารกรุงไทย ไม่ได้มีแอปกรุงไทยเน็กท่านก็จะต้องไปติดต่อที่สาขาธนาคารกรุงไทยนะครับเพื่อดำเนินการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้เป็นเบอร์ปัจจุบันที่ใช้งานจริงนะครับเนื่องจากว่าเบอร์เดิมนั้นยกเลิกการใช้งานไปแล้วนั่นเองนะครับ